สวัสดีครับผมชื่อจักรีชัยวัฒนากุลนะครับปัจจุบันก็ ทำธุรกิจส่วนตัวครับเปิดบริษัทเองครับเป็นบริษัทโลจิสติกส์ครับ freight forwarder นะครับผมปีนี้ก็เข้าปีที่ที่แปดแล้วครับชื่อบริษัท เอ เอส แอล Logistics นะครับผม ผมเองเป็นศิษย์เก่าของทาง ITBS ทิฟ้าด้วยนะครับในส่วนของการเรียนทางด้านตัวแทนออกของรุ่นที่สิบนะครับผม เป็นช่วงการเรียนที่ต้องบอกว่าสนุกเลยแหละนะครับผมเพราะว่าจากอาจารย์แต่ละท่านผู้สอนนะฮะมีทั้งอาจารย์ที่เราคุ้นๆมาอยู่แล้วนะฮะให้ความรู้ทั่วไปด้วยนะครับผมแล้วก็อาจารย์ที่เน้นเฉพาะทางด้านตัวแทนออกของเลยซึ่งผมเชื่อเหลือเกินครับว่า ในหลายๆคำถามที่เคยถามไปนะครับผมอาจารย์ทุกท่านเนี่ยให้ความรู้ได้ดีมากๆนะครับผมคือหลายๆคำถามที่ถามไปเนี่ยบางทีเราก็เคยถามตัวเองเหมือนกันว่าเอ่อมันยากมันยากมากนะเราจะไปถึงตรงจุดนั้นไหมแต่พอมาได้การไขข้อข้องใจนะฮะแนวทางว่าที่มาที่ไปของมันคืออย่างไรเนี่ยเราค่อนข้างมั่นใจขึ้นมากว่าเรามาถูกทางแล้วนะฮะก็เลยกลายเป็นว่าจากวันนั้นถึงวันนี้น่าจะสักประมาณเอ่อเกือบเกือบสามปีเนาะสามปีนะฮะที่ที่เรียนมาเนี่ยผมมามาต่อยอดนะฮะในเชิงของการประกอบการแล้วก็การบริหารก็คือเรารับคนที่เป็นผู้ชำนาญการแล้วก็มีการเพิ่มเติมในส่วนของการให้บริการธุรกิจทางด้านตัวแทนออกของนะฮะก็ต้องบอกว่าเป็นจุดเริ่มต้นจากการที่มาเรียนณวันนั้นแหละนะครับผม หนึ่งในผู้สนับสนุนนะฮะแล้วก็หนึ่งในผู้ที่ให้โอกาสผมนะฮะให้ผมรู้ว่าธุรกิจนี้เนี่ยมันสามารถไปต่อได้ไกลมากแต่เราต้องมั่นใจในเรื่องของการปรับตัวแล้วก็การเรียนรู้ที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะฮะก็คือในส่วนของทาง ITBS ทิฟ้านะครับผมสำหรับตอนนี้ก็ทราบว่าทางทิฟ้านะฮะก็ครบ ยี่สิบห้า ปีด้วยนะครับผมอย่างไรก็ขออวยพรด้วยกันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในฐานะศิษย์เก่านะฮะหรือว่าในฐานะผู้ประกอบการแล้วก็คนที่มีส่วนที่มีโอกาสในที่จะเติบโตในวันนี้ได้ส่วนหนึ่งก็มาจากทางทิฟ้า ITBS นะฮะก็ขอให้นะครับผม ทางสถาบันนะครับมีน้องๆลูกศิษย์นะฮะรุ่นใหม่ๆเข้ามาเยอะๆนะครับผมแล้วก็ ขอให้ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปนะครับแล้วก็ขอให้เป็นหนึ่งในกำลังสำคัญนะฮะสำหรับทาง สถาบันนะครับเพื่อการพัฒนาบุคลากรทางด้านโลจิสติกส์ให้กับประเทศไทยนะครับผมขอบคุณมากเลยครับ